สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามากินตำกล้วยใส่บักยมจ้ะพี่น้อง มาพี่น้องมา มาจวดมาจาดนำกันจ้ะพี่น้องเดี๋ยว ตำแล้วมาใหม่ๆเลยจ้ะพี่น้อง ตำใส่กับบักยม น้ำลายแตกพี่น้อง อุ้ยมึงตำบักยมนะ ตำกับว่าแหลกพี่น้อง <laughs> มาจ้ะ แซ่บ พอหายอยากพี่น้อง กินคู่กับอัน ยอดบักยมนำพี่น้อง แซ่บๆ ส้มๆ ฝาดๆ เห็นกล้วย งามหลาย คืออยากพี่น้อง ปาด คือจวดดีจ้ะพี่น้อง ยมส้มดีคักพี่น้อง กินหม่องหยอดๆ มัน แซ่บเด้อพี่น้อง ส้ม บ่ได้เฮ็ดมาเผ็ดเด้อพี่น้อง เมนูนี้กินหลายก็บ่ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิแล่นบ่ทัน แซ่บ ฝาดใบบักยม ตำมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งซื่อๆดอกจ้ะ กินบ่หมดดอกพี่น้องผู้เดียว ส้มๆฝาดๆปะทะกัน แซ่บ ป๊าด พี่น้องแซ่บคักจ้ะ แต่กินหลายบ่ได้เด้อจ้า เดี๋ยวสิแล่นบ่ทันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า